สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับเห็นผมแสดงว่ามีรถมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับใครที่กดติดตามไว้ก็จะได้เปรียบคนอื่นเขานะครับเพราะว่าเวลารถราคาถูกสภาพดีมาปุ๊บจะได้เห็นก่อนใครยังไงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจะได้ไม่เสียเปรียบเขานะครับเวลามีรถเข้ามาใหม่จะได้ทันนะครับโอเคคันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับอยู่ข้างหลังผมนะตอนนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วตามสเต็ปเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะไปครับ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวคันนี้กันนะครับเป็น Toyota Vigo นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับคันนี้ ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วตามสเต็ปก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับคันนี้อยู่เพชรบูรณ์นะ อ่าตัวนี้สวยมากนะครับ สีสันโอเคเลยครับภาษีนี่ ปีหน้าเลยนะหกเก้านะครับมา ป้ายทะเบียนนะครับยจ สี่ห้าเจ็ดจังหวัดขอนแก่นนะครับ ยจสี่ห้าเจ็ดจังหวัดขอนแก่นนะครับคันนี้สีดีเลยครับสีสวยมีจมูกด้วยนะ สีนี่โอเคเลยครับ กระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับคันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็น อืมครับกุญแจอยู่นี่แหละนี่ครับภาษีสองห้าหกเก้านะครับเดี๋ยว อืมยี่สิบสี่ เฮ้ยยี่สิบหก ยี่สิบหกมีนาคมสองห้าหกเก้านะครับ มาเดี๋ยวมาดู รายละเอียดของคันนี้กันดีกว่าคันนี้ ก็วันจดทะเบียนนะครับวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองห้าห้าหนึ่งนะครับ อืมเป็นรถปีสองพันแปดนะครับคศสองพันแปดนะครับคันนี้ เครื่องสองพันห้าดีเซลนะครับอันนี้เกียร์ธรรมดานะครับสีเทานะครับสีตรงเล่มนะ สี่ห้าเจ็ดเลขสวยนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวรอบคันก่อน รีวิวรอบคันรีวิวภายในทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับแต่สีนี่ สวยมากนะครับล้อแม็กเดิมนะครับคันนี้ ยางดีแม็กเดิม ลิดหน้านะครับ อืมสีนี่ แจ๋วเลยนะครับคันนี้ อืมแม็กไลเนอร์ด้วย เป็นตัว E นะคันนี้นะครับ กันชนท้ายสมบูรณ์นะครับ อืม ตรงนี้จะมีรอยเจาะอยู่นะ นะครับตรงนี้กับตรงนี้มีรอยเจาะนะครับด้านหลังไม่มีนะ ด้านหลังไม่มีรอยเจาะแต่ด้านหน้าจะมีรอยเจาะอาจจะเป็นรั้ว รั้วธรรมดานะครับแต่ว่าข้างหลังนี่ไม่มีรอยเจาะนะ ตรงนี้ไม่มีรอยเจาะนะครับอาจจะเป็น รั้วธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่รั้วหนักนะ เจ็ดสี่ครับ เจ็ดสี่ดี สมบูรณ์นะครับคันนี้ มียางอะไหล่ด้วยนะครับ คือจะรีวิวตามความเป็นจริงนะครับอันนี้ แต่ว่าผมว่าโดยรวมโอเคนะ เป็นตัว E นะครับอันนี้สวยนะครับ อืม ภายนอก ถือว่าโอเค ภายในคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ ภายในสะอาดนะครับคันนี้ สมบูรณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูเลขไมล์ก่อน เดี๋ยวผมขอหยิบกุญแจก่อน กุญแจกับ เล่มทะเบียนเอาไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลิวนะ ไป ทดลองขับขี่กัน ข้างในมีจอด้วยนะ เราลองสตาร์ท ฟังเสียงสักหน่อยแล้วกัน เบรกมือใช้ได้นะครับ จอทำงานแล้วนะครับ ไป ติดแล้วนะครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับ เลขไมล์ครับสองแสนสามหมื่น หกร้อยสามสิบแปดนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลยนะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ด้วย ไป ไปทดลองขับขี่กันดีกว่าครับ ก็ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้ว สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะ ถนนโล่งครับ ไป ทดลองขับขี่กัน ถ้ามาเพชรบูรณ์แล้วก็เห็นป้ายนี้นะครับ บ้านหนองบัวแก้วนี่ก็ก็คือถึงแล้วนะ นี่นะครับป้ายนี้นะ อ่า ถ้าใครมา ดูรถนะครับ นี่ถ้าเห็นป้ายบ้านหนองบัวแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แสดงว่าถึงแล้วนะครับ นิ่มๆเลยครับคันนี้ ปล่อยมือขับยังได้นะครับคันนี้เพราะว่านิ่มมากนะ ไม่มีปัญหาเลยนะ อืม เกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์นะครับ ไม่มีหลุดไม่มีหลวมนะ เกียร์นี่เข้าปกติเลย อื เกจวัดระดับต่างๆขึ้นครบนะครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมเลี้ยวไปฝั่งนู้นนะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้ นิ่มครับ เดี๋ยวลองเบรกนะครับนี้ปล่อยมือขับแบบสบายๆชิวๆไม่มีวอกแวกนะครับ อ่าเบรกดีครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวให้ดูนะ ก็ใครอยู่ใกล้นะครับส่วนสามารถมา ทดลองขับขี่ได้นะ อันนี้ผมขับมือเดียวนะเพราะว่ามือหนึ่งก็ถือกล้องไปด้วยนะครับ นะครับเลี้ยวไม่มีดังครับ อืม เร่งปูดปูดปูดเลย ก็แจ๋วเลยครับคันนี้ นี่นะครับ บ้านหนองบัวแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าสามารถมาทดลองขับขี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่จอดดูเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดราคาตามสเต็ปเนาะ โอเคไปเดี๋ยวผมขอที่จอดด้านหน้าแล้วกัน ก็คันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะครับหรือมาดูรถด้วยตัวเองได้นะครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่านะครับบ้านหนองบัวแก้วนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะหรือใครเล่นไลน์นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็แอดเป็นเพื่อนมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้แล้วกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ